สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง อย่างที่เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะลองทำบิวให้ดู นี่จะเป็นบิวแรกของผมครับ ต้องใช้อะไรบ้างและมีความสามารถยังไงไปรับชมกันครับ ผมจะลองนำเสนอบิวง่ายๆที่โจมตีแรงๆให้ทุกคนดูก่อนครับ สิ่งแรกที่เราต้องการก็คือเหรียญ Corrupted Slasher เหรียญนี่มีความสามารถที่เข้าใจง่ายและใช้ได้ผลดีสุดๆครับ จะเพิ่ม damage เมื่อติด critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ปัญหาก็คือจะลดพลังโจมตีธรรมดา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราโจมตีติด critical ทุกครั้ง damage ของเราจะแรงขึ้นเท่าตัว มันก็มีหลายวิธีครับ แต่เอาวิธีง่ายๆก่อนแล้วกัน นั่นก็คือเราจะเลือกใช้อาวุธเคียวของคาริ ท่าพิเศษของมันมีความสามารถ teleport เข้าไปด้านหลังศัตรูแล้วก็โจมตีครับ แต่หัวใจสำคัญของมันอยู่ตรงนี้ การโจมตีใส่ด้านหลังของศัตรูจะทำให้ติด critical ทุกครั้ง เราสามารถบิวง่ายๆได้แบบนี้เลยครับ ส่วนเหรียญที่เหลือก็ลงไปที่การเพิ่ม damage ทั้งหมด เหรียญสำหรับเพิ่มพลังโจมตีเหรียญแรกที่แนะนำครับ นั่นก็คือ Sharpening Medallion ความสามารถก็คือทุกหนึ่งเหรียญที่เราใส่ให้เจ้าชายครับ จะเพิ่มพลังโจมตีให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราใส่ครบ เก้า เหรียญก็เพิ่ม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มาลองดูกันหน่อยครับว่าถ้าเราบิวแค่นี้ในตอนเริ่มต้นจะมีความสามารถมากแค่ไหน แทบไม่ต้องทำอะไรมากในการใช้ท่าพิเศษโจมตี ความรุนแรงก็ขึ้นไปถึง เจ็ดร้อย เรามาดูกันต่อครับว่าจะเพิ่มความรุนแรงให้กับบิวนี้ด้วยวิธีไหนบ้าง วิธีที่หนึ่งเผื่อบางคนที่ยังไม่ทราบ อาวุธนอกจากเราสามารถตีบวกได้แล้ว บังสีเขียวเป็นตัวบอกว่าผ่านการตีบวกมาแล้วครับและนอกจากนั้นความแรงของอาวุธขึ้นอยู่กับเลเวลของมันด้วย เคียวอันนี้เลเวลสองมีสองดาวและกรอบเป็นสีน้ำตาล เลเวลสูงสุดของอาวุธอยู่ที่เลเวลห้าครับ ที่อาวุธเลเวลห้าความเสียหายต่อวินาทีที่สร้างได้จะมากกว่า สองร้อย มาต่อกันที่เหรียญครับ เหรียญแบบ Common Sharpener ที่มือซ้าย ใส่เหรียญนี้พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แน่นอนมันมีที่มือซ้าย Sharpener มีที่มือขวาด้วยมีความสามารถเหมือนกันครับ คือเพิ่ม damage ให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราใส่ทั้งสองเหรียญพร้อมกันครับ จะเพิ่มเหรียญละ สิบห้า ทำให้ damage ของเราเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างที่บอกไปตอนต้นครับว่าเหรียญ Sharpening Medallion เมื่อเราใส่เหรียญครบ เก้า เหรียญจะทำให้ damage เราเพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะแสดงบนหน้าจอแบบนี้ ลองไปดู damage ที่เพิ่มขึ้นกันสักหน่อยครับ นี่แค่เคียวเลเวลสองครับ ผมโชคไม่ดีไม่เจอเคียวเลเวลห้าแต่ถึงอย่างนั้นการใช้ท่าพิเศษโจมตีก็แตะหลักพันแล้ว ส่วนการโจมตีธรรมดาก็อยู่ที่ สามร้อยถึงสี่ร้อย ผมคิดว่าถ้าเพื่อนๆดวงดีกว่าผมได้เคียวเลเวลห้ามาใช้แล้วก็ตัวเลขความเสียหายต้องกระฉูดแน่ สร้าง damage ใส่ศัตรูได้เท่าไหร่ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ไปกันต่อกับอีกเหรียญหนึ่งที่ผมอยากแนะนำ มันเป็นเหรียญระดับ Legendary ชื่อว่า Puncturing ทู ความสามารถของมันก็คือ เมื่อเราใช้อาวุธระยะไกลโจมตี มันจะติด critical เสมอ ไอ้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อาวุธระยะไกลซะด้วย ไม่รู้ครับว่าอันไหนดีที่สุด ลองใช้เท่าที่มีดูแล้วกันครับ อาวุธกงจักรที่ขว้างออกไปจะโดนศัตรูสองฮิตครับ ฮิตละหกร้อย อย่างที่บอกไปครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้อาวุธระยะไกล ถ้าเพื่อนๆลองแล้วมีอาวุธที่ทำ damage ได้ดีกว่านี้ คอมเมนต์บอกกันแล้วกันครับ นี่เป็นแค่บิวง่ายๆเบื้องต้นเท่านั้นครับ นี่เป็นแค่พื้นฐานเพื่อใช้งานเบื้องต้น เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนสามารถไปปรับใช้ในแนวทางตัวเองได้ ถ้าเพื่อนๆไปปรับใช้แล้วมีอะไรดีๆก็แนะนำกันไว้ในคอมเมนต์ครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป อยากพูดคุยหรือให้กำลังใจเชิญที่คอมเมนต์ครับ เล่นเกมให้สนุกแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ